สวัสดีค่ะทุกคนชีเบียร์นะคะจากช่อง SheBEER HERE สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวชีเบียร์จะมารีวิวนะคะ application นะคะที่ทางการนิวซีแลนด์นะคะใช้ในการติดตามควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศนิวซีแลนด์นะคะซึ่ง application นี้นะคะมีชื่อว่า NZ COVID Tracer นะคะซึ่งข้อมูลทั้งหมดจบใน application เดียวค่ะ ตอนนี้เราไปดูวิธีการใช้เบื้องต้นของ application นี้กันก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนเวลาเรามาถึงร้านนะคะ ตอนนี้เนี่ยนิวซีแลนด์อยู่ที่เลเวล2ใช่ไหมคะน่าชัด <laughs> ทีเนี้ยเวลาเรามาถึงใช่ไหมคะ มันจะมี NZ COVID Tracer นะคะ เป็น application เราก็เปิดนี้ แล้วเราก็มาที่ขอ visit แล้วเราก็เอาตัวนี้นะคะ ไปสแกนกับร้าน นี่แล้วมันพอเราสแกนปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะว่า Starbucks Queenstown นะคะ อันนี้เป็น จากคำนวณไดอารี่ของเบียร์แล้วนะคะ ชีเบียร์มาร้านนี้เป็นร้านที่ 7 ใน 14 วันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า history หรือว่ารายละเอียดก่อนหน้านี้เบียร์ไปไหนมาบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบร้าน หลักการใช้ตัวนี้เนี่ยนะคะ ตัว application นะคะ เราก็คลิกเข้าไปนะคะ เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ไปที่ My Data My Data ใช่ไหมคะ ก็จะมี My Diary ใช่ไหมคะ แล้วก็ Save Location นะคะ แล้วก็ My NHI Number NHI Number ก็คือเป็น number ของ เขาเรียกว่าประวัติการรักษาทางการแพทย์นะคะทีนี้มาดู นะคะ เราก็เข้าไปที่ My Diary ก็จะขึ้นนะคะว่า เมื่อวันที่ 5 นะคะ เบียร์ไปไหนมาบ้างตอนเวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็วันที่ 3 ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อัปเดตตลอด 14 วันนะคะ ซึ่ง จะเป็นการอัปเดต แบบ real time นะคะ แล้วก็ application นี้เป็น application ที่ทางการของนิวซีแลนด์นะคะ ใช้คำว่าบังคับให้ทุกคนใช้นะคะ เพราะว่าจะเป็นการรายงานว่าเราไปที่ไหนมาแล้วบ้างจะได้ตามตัวได้นะคะ เวลามี เคส positive เกิดขึ้นในจุดนั้นที่เราไปนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าการใช้ application นะคะ ก็คือการที่เราเปิด application แล้วไปสแกน QR code ในพื้นที่ที่เราไปหรือในร้านอาหารที่เราไปนะคะ ทีนี้จะเห็นได้ว่าเวลาเราไปสแกนนะคะ มันใช้ application ใช่ไหมคะ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเปิดบลูทูธนะคะ ต้องเปิดบลูทูธไม่ใช่เปิดบลูทูธของโทรศัพท์นะคะ เป็นการเปิดบลูทูธในตัว application นะคะ พอเราเปิดบลูทูธปุ๊บ เวลาเราสแกนนะคะ เครื่องมันก็จะบันทึกอัตโนมัติ พอเครื่องบันทึกอัตโนมัติปุ๊บ มันก็จะส่งข้อมูลไปที่ส่วนกลางนะคะ ทีนี้ มันดำเนินการต่อ <laughs> ดำเนินการต่อยังไง สมมุติเราไปร้านเหมือนที่ชีเบียโชว์ให้ดูนะคะ เราไปควีนทาวน์ใช่ไหมคะ พอเราไปควีนทาวน์เราสแกนเรียบร้อย เราเปิดบลูทูธเรียบร้อยใช่ไหมคะ ข้อมูลเราก็จะถูกส่งไปที่ส่วนกลาง เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาพบว่าณเวลาที่เราไปวันที่เราไปนะคะ มีเคส ผู้ป่วยเกิดขึ้นที่นั่นนะคะ พอมีเคสผู้ป่วยเกิดขึ้นที่นั่นปุ๊บ เราจะมีเขาเรียกว่าข้อความ alert ข้อความฉุกเฉินนะคะ เตือนมาที่โทรศัพท์ว่าเจอผู้ป่วยโควิด-19 ที่ร้านนี้สาขานี้เวลานั้น กรุณากักตัวนะคะ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลบอกมานะคะอ่ะนี่ในส่วนของผู้ใช้ใช่ไหมคะ ในส่วนของผู้ให้บริการทุกที่จะต้องมี QR code ที่ไหนบ้างทุกที่เลยค่ะ ร้านค้า ร้านอาหาร คาเฟ่ ห้องสมุดนะคะ หรือแม้กระทั่งรถประจำทางสาธารณะนะคะ ทุกที่ที่เปิดให้บริการนะคะ จะต้องมี QR code บริการให้คนที่ไปใช้บริการสแกนนะคะ นี่คือรูปแบบของการติดตามของรัฐบาลนิวซีแลนด์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดส่วนอื่นๆ ภายใน application กันค่ะ
เรามาดูนะคะว่า NZ COVID Tracer Application มีอะไรบ้างนะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ หน้าแรกของ ชีเบียนะคะ ก็จะปรากฏ ตัว QR code นะคะ ไว้สแกนนะคะ ว่าเราจะสแกน <laughs> ว่าเราจะสแกน บาร์โค้ดตรงไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดู dashboard นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวให้ข้อมูลทั้งหมดนะคะ หน้าแรกของวันนี้นะคะ today นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ณ วันที่ 8 กันยายน ปี 2021 นะคะ ออกแลนด์นะคะ เป็นเมืองเมืองหนึ่งในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ อยู่ที่ level 4 นะคะ level 4 ของนิวซีแลนด์ตอนนี้ก็คือการล็อกดาวน์ปิดทั้งหมดนะคะ ส่วนบริเวณอื่น เมืองอื่นๆของนิวซีแลนด์นะคะ ลดระดับอยู่ที่ level 2 นะคะ ทีนี้แล้วนอกจากนั้นมีอะไรอีกบ้าง อันนี้คือการเปิด บลูทูธนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือรายงานว่าชีเบียนะคะ ไปมาแล้ว 7 ที่นะคะ ในช่วงเวลา 14 วันนะคะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการอัปเดตนะคะว่า วันนี้มีคนสแกน QR code เท่าไหร่นะคะ QR code มี 2 แบบนะคะ ก็คือเราสามารถคลิกแล้วก็ลงข้อมูลเองนะคะ กับ สแกน QR code นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูที่ข้อมูลอื่นๆนะคะ ในข้อมูลอื่นๆตรงนี้นะคะ อันดับแรกจะเห็นว่า location of interest หมายความว่าอันนี้นะคะเป็น location นะคะ ที่ คนติดเชื้อนิวซีแลนด์ตอนนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ไปมาแล้วนะคะ ซึ่งก็คือทำให้เราดูว่า โอเค เขาไปมาแล้ว ให้เราถ้าเราไปที่นี่มาก็ให้เช็คดูอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมาอันดับที่2นะคะ ทำอะไรได้บ้างใน alert level 4 นะคะหรือว่าตอนนี้นะคะ เบียร์อยู่ Queenstown ใช่ไหมคะ ชีเบียร์อยู่ Queenstown ใช่ไหมคะ เราทำอะไรได้บ้างนะคะ ใน level 2 นะคะ หรือว่าอันนี้คลิกมาดูนะคะ ก็จะบ่งบอกได้เลยว่า โอเค ส่วนไหน Auckland ใช่ไหมคะ Auckland คือตรงนี้นะคะ อยู่ที่ level 4 นะคะ แล้วชีเบียอยู่ไหน ชีเบียอยู่นี่นะคะ อยู่ Queenstown หายากจัง อ่ะ search สิ Queens Queenstown Queenstown นี่นะคะ อ่ะ Queenstown ชีเบียอยู่ level 2 นะคะ รู้ได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้คือดูนะคะว่าอันต่อมานะคะก็คือไปตรวจโควิด-19 ได้ที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็มี call helpline นะคะก็คือเราโทรไปที่ไหนถ้าเรามีอาการเป็นอาการหนึ่งในอาการของโควิด-19 นะคะอ่ะต่อมา มาดูตรงนี้ดีกว่าค่ะ ในเรื่องของวัคซีนนะคะ มีเขียนว่า book my vaccine นะคะ เราสามารถเข้าไปแล้วก็ book นะคะ วัคซีนของเราได้เลยนะคะ ก็คือ book my vaccine นะคะอ่ะ book my vaccine เสร็จแล้วนะคะ อันนี้มี learn about vaccine ด้วยนะคะ ที่นี่นะคะจะมีข้อมูลให้หมดเลยนะคะว่าวัคซีนเปลี่ยนวันมีตั้งแต่เปลี่ยนวันนัดนะคะเดลต้าคืออะไรนะคะ วัคซีนตั้งแต่อายุ 12 ถึง 15 เป็นยังไงนะคะ แล้วก็วัคซีนในประเทศนิวซีแลนด์มีอะไรบ้างนะคะเนี่ย how to get vaccine นะคะ หรือว่าตัววัคซีนทำงานยังไงนะคะ ในส่วนของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ที่นี่นะคะวัคซีนหลักของนิวซีแลนด์เป็นไฟเซอร์นะคะอ่ะต่อมา guideline นะคะ ในการที่เราจะทำการกักตัวนะคะอ่ะต่อมามีอะไรอีก นี่ตัวนี้เลยค่ะ ลืม support for mental well-being นะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีข้อมูลให้ว่าถ้าคุณมีรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกไม่สบายใจนะคะ หรือว่ากังวลว่าตัวเองจะมีปัญหา รู้สึกอยากหาคนคุยนะคะ เขาก็จะมีข้อมูลว่า โอเค ถ้าคุณต้องการที่จะหาคนคุยให้โทรไปที่เบอร์นี้ If you need someone to talk นี่เห็นไหมคะ เขาก็จะมี outline ให้เลยนะคะว่าโทรไปที่ไหนนะคะ เอาง่ายๆเลยว่าใน1 application นะคะ มีครบนะคะ มีข้อมูลครบในสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ
และนี่คือทั้งหมดของการ Review NZ COVID Tracer Application นะคะ application เดียวที่ใช้ในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เกี่ยวกับโควิด-19 นะคะอ่ะยังไงนะคะ ฝากทุกคนติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกริ่งกิ้งกิ้งเนี่ยในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะทุกคน แล้วถ้าสมมติว่าใครอยากได้คอนเทนต์อะไรนะคะ หรือว่าอยากรู้อะไรนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวชีเบียจะทำวิดีโอให้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ